พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ บ้านถ้ำติ้ว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร 20 ธันวาคม 2525
แผ่นดินไทยได้ความร่มรื่น ป่าไม้ฟื้นดาษดื่นธัญญา พระแม่สอนให้รักน้ำรักป่า ชี้นำคุณค่าจากสินทรัพย์ในดิน
กองทัพภาคที่ 4 มอบให้จังหวัดทหารบกชุมพรดำเนินโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ สนองพระมหากรุณาธิคุณเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระชนมพรรษา 80 พรรษา ใน 12 สิงหาคม 2555 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 โดยใช้พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานเสด็จในกรม บ้านพันวาน 4 หมู่ที่ 20 ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โดยแบ่งขั้นตอนการดำเนินการดังนี้
พระแม่สิริกิติ์ พระพิสิทธิ์ศักดิ์ศรี พระเกียรติ
ขั้นที่ 1 การจัดเตรียมพื้นที่ปลูก โดยจัดกำลังพลของหน่วยเข้าสำรวจพื้นที่ร่วมกับราษฎร โดยจัดทำแนวเพื่อเตรียมการปลูกป่าตามโครงการบนพื้นที่ประมาณ 200 ไร่เศษ ซึ่งเป็นการเข้าดำเนินการในห้วงเดือนเมษายน 2555
พ้นความจนนานา เป็นร่มฉัตรฟ้าคุ้มเกล้าเหล่าไทย
ขั้นที่ 2 การจัดกิจกรรมปลูกป่าร่วมกับราษฎรและกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ราษฎรหวงแหนและรักป่า ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค โดยนำพันธุ์กล้าไม้ประกอบด้วยยางนา มะฮอกกานี และตะเคียนทอง ประมาณ 3,000 ต้น ดำเนินการในห้วงเดือนพฤษภาคม 2555
มงคล ยิ่งยืนชนคู่องค์จักรี พระแม่แผ่น
ขั้นที่ 3 การบำรุงรักษาพันธุ์กล้าไม้ โดยจัดกำลังพลเข้าทำการสำรวจ ตรวจสอบกล้าไม้ที่นำมาปลูก พร้อมทั้งให้ปุ๋ยและน้ำเพื่อบำรุงต้น เนื่องจากในห้วงดังกล่าว สภาพอากาศแห้งแล้ง ฝนทิ้งช่วง เข้าดำเนินการในห้วงเดือนมิถุนายน จนถึงเดือนสิงหาคม 2555 ขั้นที่ 4 การสร้างฝายธรรมชาติเพื่อรักษาแหล่งต้นน้ำชะลอการไหลของน้ำและกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคในหน้าแล้ง บริเวณต้นน้ำปลักเคย ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เข้าดำเนินการในห้วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม 2555 หลังจากเสร็จสิ้นโครงการหน่วยได้ประกอบพิธีเพื่อถวายพระราชสักการะ และถวายพระพร เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีราษฎรในพื้นที่กลุ่มพลังมวลชนประมาณ700คนร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาเพลงสรรเสริญพระบารมีและกล่าวคำปฏิญาณน้อมนำพระราชดำรัสมาปฏิบัติเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมต่อไป
ให้เพลิดร้องพระพลานามัย โพยภัยแพ้ ใต้พระบารมี ขอถวายพระชัยมงคล ยิ่งยืนชนคู่องค์จักรี พระแม่แผ่นดินนวมินทรมหาราชินี เป็นมิ่งเป็นศรีรัตนราชาไทย